มันเบิดแล้วพ่อขอเทื่อเดียวขอเทื่อ
ไม่ได้
โอ้
คือแปดนาฬิกาใช่ไหม
สามสิบ
คือแปดนาฬิกาสามสิบนาทีไม่ได้ ไม่ถึงเวลาพ่อก็ยังบอกแล้วว่านี่ถึงนาฬิกา
ไม่ใช่ไม่ใช่
เก้าสิบนาทีไม่ได้ไม่ได้
บ่บ่บ่เกี่ยวกับเขาพอบ่เกี่ยวกับเขา
ไม่ได้ น่ารักยังไงก็ไม่ได้ได้แค่นั้น
บ่เกี่ยวกับเขายายน้อย
ได้แค่นั้น
ที่ลูกโทรโหลตะกี้นะ เขาเที่ยง
ไม่ถูก
ลูกขออนุญาตก่อนเด้อลูกมาหอดแล้วขออนุญาต
มันไม่ได้ค่ะ มันไม่ได้
น้องหญิงเอาพานมา
จะทำยังไง
พอ
หญิงเอา
วัน
ไม่
วันยืมตังค์ก่อนแม่แม่เดี๋ยวแม่จะโอนไปให้
มาไม่ได้
เจ้าของยา
มันได้เวลายี่สิบจุดเก้าศูนย์ยี่สิบจุดเก้า
เจ็ดพัน
พ่อบอก
ศูนย์พ่อก็ยังบอกไง
ได้ยินนี่บ่
ยี่สิบจุดเก้าศูนย์
หนูฟัง
ยี่สิบจุดเก้าศูนย์ยี่สิบจุดเก้าศูนย์พ่อก็ยังบอกแล้วว่าไม่ได้
เอาคืนได้เลยค่ะ
ยี่สิบจุดเก้าศูนย์
คือว่าสมพ่อ
เอาหญิงเอา
เจ็ดพัน
ว่าฟังหน้าฟังหลัง
หญิงเอาพ่อแม่แม่
ฮะ
นะ
เอาคืนเราค่ะ
เอาคืนแล้ว
บ่ฟังหน้าฟังหลังเลยอีนางสมพ่อ
พี่ขอยืมอันนี้ก่อนได้บ่
มันสามคนเลย
บอก นางนางน้อยขอยืมนี่ก่อนเดี๋ยวที่โอนให้ยายบ่ทัน เจ็ดพันตังตังกัน
นี่คือนาฬิกา นี่คือนาฬิกาเก้าสิบนาทีกันยังเมาอยู่ยังบ่ฟังกันอยู่เนาะ
แต่ปูลูกอยู่
เดี๋ยวเอาไม้ก็ได้พอพรุ่งนี้จะหอบไปนะ
อืม เอาไม่บ่ได้กันยังวะ โอ้
ได้
ยอ่างไหนกันเนาะจ้ะ อีนางของพ่อ
ค่ะ พอ
ว่าไง พ่อบอกแล้วไง ไม่ได้คือไม่ได้
พอ อันนี้ของ เอฟ ซี สมพร พอครับของ เอฟ ซี สมพรก่อน ค่ะเอฟ
เออ
ซี สมพร
ของเอฟคือเหรออืม
ค่ะของ เอฟ ซี
เอฟคือร่วมข้างเนาะเออฮะแต่เริ่มแต่เริ่มหายมือโขกมือหลักมือโขกมือหมาพักกันไปงกไปมุ่งอีหยังหมากมากกระดอกกระเดีย
ค่ะ โอ้ยพอเอ้ยสิตายแล้ว
ว่าแม่ไก่ถึงมดบุญเรา
ใกล้แล้ว ใกล้แล้วพอ
เอาจังคือแล้วเอาเครื่องมาเปิดครับแล้ว
พอ
เมื่อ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 เอากัน
พอ พออย่าเพิ่มเปิดเถอะอย่าเพิ่มเปิดอย่าเพิ่มเปิด
ว่าว่าคือเปิดเร็วๆนี่แหละ เปิดงานคือร่างของพ่อตายก่อนชง
พอ
พ่อเติม
อันนี้ของคุณชาติชายกระดอกไม้
ชาติชายถวายน้ำแต่เมืองนี้ถวายดอกไม้มาคือแปลกแท้เนาะไหนเบิ่งดู
ค่ะ ค่ะ
พวงมาลัยมีกี่พวง ชาติชายถวายน้ำเมืองนี้
อันนี้ของพ่อของหนู
อันนี้ของหนู
ถวายพวงมาลัย พวงมาได้นำมือนี่ได้จักพวงถูกจักบ่ถ้าค่ายถวายมา
ได้จากพวงพอ
เก้าคือพวง
ได้เก้าสิบพวง
จังถือดาน
ค่ะ
ได้เก้าถือพวงแล้วมันจังถือโชคมันจังถือหมาแล้วถ้าท่ายแล้ว
ขอตังค์สิบบาท โอ้บ่บ่พอแล้วพอแล้ว
ถึงความมุ่งมั่นปรารถนาแล้วลูกแล้วเอาจะเริ่มจะเริ่มท่าทายถวายน้ำถวายปัจจุปัจจัย
โอ้เก้าบาทขอเก้าบาท
ถวายน้ำพ่อพอถวายพวงมาหลอกมาไรด้วยใจเป็นกุศล เออขอให้ผลบุญจงเกิดกับผู้ขาว่าค่ะนะ จากไรร่างบ้านก็คือฝ่ายอึ้งนั่งสมพรไปจะเก่าถือเรื่องหรออืมให้ขาท่ายพ่อได้หายใจเนาะเนาะอืม
ค่ะพอค่ะ ค่าน้ำมันเขาก็ซอยมาเด้อพอละ
กับเขาทอยนะว่าทอยก็ตายเขาเราละอึ้งนั่งสมพรจะว่าหวาน
พอ เอาของลายแมงวันไปเฮ็ดมาแล้วคุณชาติชายกระจายอีกเด้บัดนี้
เอาแนวใจแว่งบ้านมาอีก
จะเอามาแล้วพอวางไว้แต่ยังบ่ทันได้นั่น
อืม
เฮ็ดอย่างคือเลยเด้พอสิได้บ่ต้องมีแมงวัน
อืม อืมดีคือกันละอืม
แมงวันมันหลายโพด
คือข้างไรอืม คือข้างไรแม่งว่างคือกันทั้งเราอีร่างสมพรมากมึง เดี๋ยวจะเจอไม้เรียวอืม ว่าเอาไม่เรียวหรอก
เอาไม้ค้อนแต่พอ
เดี๋ยวเอาค้อนง่ายๆเอาถากก็ได้อืม ตั้งถือตึงเนาะ
พอ
ข้างตั้งทำว่าตึงนะ
จือจืออยู่พอจือแม่
เจอว่าจำคือเก่าตัว
จือจือจือ
ว่าถือถือจะว่าตัว
พอ ขอพอ
ตัวพอว่าว่าถือจะมาขี่ตัวว่าเอาชื่อผู้อื่นไปคือเรา
ก็พอบอกกับคน
งามว่าถือเอาเงินจากของคือเก่าแล้วว่าว่า
ซื้อๆ
ว่ามันเงินเขาแล้ว
พออันนี้ของสมพรบัดนี้พอนี่
มาดื้อมาด่านใครให้ถามนะมันเป็นอย่างมาคือดื้อคือด่าน
เศร้าแล้วเศร้าอีหลี
เท่าจังไหนคือว่าหัน
มันเปล่าพอ
เขียงถือนะเขียงถือนะ
พอ พอ
เขียงถือเดี๋ยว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 อีนั่งสมพ่อบอกว่าถือเด้อพ่อบอกหลายทีแล้วว่า
ครั้งนี้
มันถือว่าเหรียญหนังเด้อถือบอก
พอสัญญาครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายพอสุดท้ายอีหลีถ้าบ่บ่อันนี้อีหลีอีหลีอีหลี
มันบ่อีหลีหรอกมันตัวพอมันตัวพอบ่ได้บ่ได้อีนั่งสมพ่อบ่ได้ต้องรัดถึง
อีหลีอีหลีเที่ยวนี้พอ อย่าดัดเถอะพออย่าดัดลูกเอา
บ่ได้หรอก บอกบ่ฟังเบาบ่ฟังความของอีนั่งสมพ่อมันถือว่าเนาะบ่ถือหรอก เฮ็ดจังไดกับบ่ถืออีนั่งสมพ่อ พ่อผู้อื่นถือว่าถือบ่ให้ใจอีนั่งสมพ่อถือผู้
โอ้
ร้องเบิ่งบ่กับพ่อ
ที่ละ พอ
ร้องเบิ่งหนึ่งกับไผบ่หนึ่งบ่หนึ่งกับพ่อ
เอาเอาพวงมาลัยหอมหอมขอโทษขอโทษพวงมาลัย
บ่ใจอ่อน
ใจว่า
ขอโทษหลายๆ
บ่ใจอ่อนรับคือคือนั่น
เดี๋ยว พอเดี๋ยวมื้ออื่นลูกสิเฮ็ด
รับแบบบ่ใจอ่อนนะ
เอ อใจอ่อนใจอ่อนใจอ่อนอ่อนอ่อน
บ่อ่อนเฮ็ดจังไดก็บ่อ่อนถือเมื่อบานบ่ถือแต่อีนั่นสมพร แล้วพอเฮ็ดจังไดมีแผน มีแผนกับอีนางสมพร
สวยบ่ล่ะพอมะลิมาไว้น่ะ
มากะงามด้วยนั่นล่ะ ขัดแม่เนาะ
เออ
ดอกพวงมาลัยทำไมยืนตาจัง ป้า
ใส่ใส่อันนั้นมาพอใส่ถังน้ำแข็งมาตัวน่ะ
มางามคัก มางามคักงามแม่มาเป็นกระทะอ่อนแท้
พ่อถืออะไร พอข้าวเหนียวก็เอามาแล้วเดี๋ยวบอกไปหาบักม่วงมาอื่นก่อน
แต่ว่าถ้าอ่อนถ้าอ่อนแต่ว่าบ่ถ้าอ่อนอีนางสมพรได้บอกให้ถ้าอ่อนแต่พวงมาลัยคือคือได้อืม
สะอ่อน จักน้อยนึงพอน้อยนึงอโหสิจักเที่ยเดียวเท่านั้นเที่ยเดียวเที่ยเดียว
อ้าวจะเอาแล้วเขาแปดร้อยชื่อแล้ว จักจักถือจักถือแล้ว
พอแล้ว
เขียนไว้เราลืมบ่เคลียพออีนางสมพรถือตัว
ครับ
พอพอแล้วพอโทรเฮ็ดหยังโทรไปเฮ็ดหยังไป
ฮัลโหลโทษคือคือร่องใจคนหนึ่งมันคือเย็นจังน้ำคือถืออ่อนจังไฟ
โอ๊ยไปร้องจังไหน กับคนมันคนมันเลวล่ะว่าจะอยู่ได้ติ
เออจังได้ด้วยยับยั้งใจกับเขามาแบบว่า
ยังบ่ได้แล้ว
มันหลอกลวงก็แรงไปกับเขาเนาะก็พ่อเตือนแล้วไงเตือนแล้วไม่ฟังก็ช่าง
เออ อีนางสมพรไปไปลาวกับพ่อบ่รถบักขุนถึงแกมาเอาอีกแล้วรถบักขุนถึงอีกแล้วบ่อยู่แม่มันละบัก
ว่าแล้วบอกก็บ่ฟัง
นั่นแหละว่าให้ตาม
ขุนถึงซื้อได้บ่บัก
ว่าให้ตามฉันได้มันก็เป็นจังทางแล้วมันก็เป็นจังทางมันก็เป็นจังทาง
โอ้ยกับพ่อว่าบักขุนถึงซื้อได้ก็ไปคุ้มบักขุนถึงซื้อมันหน้างออยู่พุ่น
คือกับไปน้ำเอาเงินจากของถือคือเก่า
<laughs> ไปเฮ็ดจังไดล่ะบักขุนถึงมันบ่มีเงิน
นั่นจังทางเลย
พ่อโทรไปหยังล่ะลูกอยากถามโทรไปเฮ็ดหยัง
เอาร่องใจคนหนึ่งมันคือเย็นจังน้ำมือคือห่อนจังไฟ
โอ้ย โอ้ยมันร้องบ่ได้ล่ะคนมันเหี้ยเนาะโอ้
อย่ามาเบาเขาสมพ่อเอ้ยอย่ามาเบาเขาพ่อมาโทษไปกับฮัลโหล
ย บ่บ่
ถาม ถามหาเด้อ
พอใจเย็นอยู่สี่มื้อพอฮัลโหลไป
ถามหาเด้อถามปูหาเด้อมันบอกว่าไม่ถุงกับของมันน่ะพวกนี้
อืม
บอกอีนั่งปลาน่ะป่านพ่อว่าอย่างนี้
อืม
แล้วก็ว่าเอออีพ่อโทรมา
เออ
ไปอ้างว่าพอได้จากของจากเรน
อืม
มาเป็นจากค่ะ
พอขอข้างอีหลีสัญญาเป็นสัญญา
บ่เชื่อ
เชียร์เธอเชียร์เธอเชียร์เธอ
บ่เชื่อบ่เชื่ออีนั่งกับพ่อเรียนคือเก่า
โอ้พอ พอเข็ดหลายเข็ดหลายแล้วเข็ดอีหลีพอเข็ดอีหลีแต่ว่า
บ่ต้องเค็ดดอกกับพ่อเออให้ยัดได้ดากนั่นน่ะ
เข็ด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 พอเข็ดเข็ดอีหลีพอ
บ่ต้องเค็ดอืม อืม
สิบเก้านาฬิกาสามสิบเด้อมีสี่ตัวฮัลโหลฮัลโหลอยู่หันเด้อพอเด้อ
บ่ได้หรอกอืม
ได้
อืม แต่จังไรก็บ่ได้
พออันอันอันลาวเลอบ่ยุ่งกับเขาดอกพอบ่ใกล้กับเขาดอก
อันนั้นคือเก่านั่นล่ะ
นะขออันเดียวขออันเดียว
พ่อบอกแล้วเป็นแต่อันครึ่งเดือนกับอันกลางเดือน
ที่นี่จะเฮ็ดใหม่เลยพอ
มันจังบ่เขียวบ่เข็มเขาจักบ่เขียวกับของเขียวเขาบ่ได้บ่ได้
สัญญา จ้ะ บ่บ่ พี่ พอบ่เกี่ยวบ่เข็มแท้ๆบ่ยุ่งอีหลีบ่ยุ่งแท้ๆ
ตั้งใจที่ให้เขามาฟังพอคือไง
อื พ่อ
ก็ให้ไปฟังอีร่างสมพรค่ะตัว
จ้า
แม่บอก
จ้าจ้าจ้าพ่อ
ไปฟังอีร่างสมพรได้หลายบ่ไหว
ก็ย้อนย้อน พอย้อนจั่งซี้ล่ะจั่งมานี่พ่อย้อนจั่งซี้อาญะแล้ว
อาณะบ่ไหว เป็นหนี้อาณะบ่ไหว
เป็นหนี้ที่อาญะประสาทกินเลยนอนก็บ่ได้อาญะ
เตือนแล้วบอกว่าฟังแล้วบอก
เออ
บอกแล้วว่าฟังมันก็ต้องเตือน
ถอนผมงอกอยู่ดีๆปะติโจ้อีนางพอสมพรไปเมืองลาวบ่มันสิเคยอยู่บ่
เออกาวาไหนเถอะเออแต่ว่าอันนี้ก็ร่วงไปผลจักมันอีหยังเป็นอีหยังบ่อืมแล้วเบาหลาย
บ่ ยังบ่ลวงเลยพอ พอเริ่มต้นอันนั้นลูกก็ลวง
โม่อุ้ยปุ้ย บอกเขานะโม่อุ้ยปุ้ย ออกมาบ่เหลือจักบาทเหลือแต่ดากบ่บาท คือขาบนี่ไปออกขาบมา ผู้นำขาบมา เสียงมาออกน้ำก้นกูบาท
เออแบบสองแปดห้าน่ะล่ำเต็มเต็มแหกกะโหลกไปออกตอนท้ายคุณตายแล้ววะพอ
มันเป็นจังทาง
โอ
มันนำบ่ทางดอกมันดีรัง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 คือกบคือเขียดของจักว่า
้
ถามว่าไม่ฝีมือไปไม่รอดไม่รอดทักคนไม่ชอบทักร้ายพ่อก็ยังบอกแล้วนะ
ส่งแล้วส่งแล้ว บ่รอดบ่รอดดอกพอบ่รอดดอกพอ บ่รอดบ่รอดบ่รอดพอเฮ็ดจั่งใดก็บ่รอด
พ่อก็บอกให้อยู่ง่าย
จ้าบ่บ่แม่นเว้าสนุกดอกพอลูกเว้าอีหลีลูกเว้าอีหลีพอ
อืม กะเว้าอีหลีทุกงวดอะมางามไรกะบ่ได้เว้าเหลียงจักเทื่อกะเว้าอีหลีรับปากอีหลีแม่นบ่จ้ะ
รับปากอีหลีเที่ยวนี้สาธุสาธุเลยพ่อเอ้ยสาธุสาธุเลยพ่อเด้ออีหลีอีหลีอีหล
อืม ตั้งทางแล้วตั้งทางแล้วตั้งทางแล้ว
ี
อืม
เด้อพ่อเด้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 อ เนาะลูกห้องไห้เด้
ให้ก็ตามแล้วจะคือหัน
เออซอยแน่ซอย
แล้วแต่พอได้สนใจแล้วบอกว่าฟังความ
สนใจแน่สนใจแน่เนาะ เนาะพ่อเนาะ
บ่ได้
ได้
คำพูดถักถือวาจาถักถือ
ได้
ต้องปฏิบัติให้ได้ เดี๋ยวทำเป็นตัวอย่างก่อน ถ้างั้นพ่อไม่อภัยให้พ่อจะรอดู
ลูกเฮ็ดให้ได้สัญญาที่นี่เสียงดังๆเลยสัญญาแท้ๆบ่เอาเด็ดขาดอันนี้
เนาะ ได้ไปให้หยุดได้ปะ
จะบ่เฮ็ดหยุดที่นี่หยุดอีหลี
หยุด
หยุดอีหลีบัดนี้หยุดอีหลี
ผู้ใดอยากได้เบิ้งเอาบอกเขาเบิ้งเอาฟังเอาพ่อว่า
จ้าจ้าพ่อค่ะค่ะ
ดวงดีได้ดวงร้ายเสียเพราะฉะนั้นให้พิจารณาพ่อก็ยังบอกอยู่นะ
จ้า จ้าพ่อ บ่มาบ่ได้พ่อเอ้ย
ต้องให้พิจารณาตัวเองเข้าใจไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ผู้ใดก็ตามก็ถือคิดก็ถือทำก็ถือตัดสินใจ
อ๋อ
ต้องพิจารณาต้องมั่นใจตัวเองอย่าไปมั่นใจคนอื่นอย่าไปให้คนอื่นจูงดังได้เข้าใจวะ
จ้า ค่ะ ค่ะค่ะเข้าใจเข้าใจแท้ๆพ่อ
อืม อืม
ถ้าบ่ปรากฏแบบนี้บ่เข้าใจนั่งอยู่ดีๆพ่อเอ้ย
คันมันผิดพลาดแต่มันเอาขึ้นนะเข้าใจว่ามันเอาคืนไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะพ่อมันเอาคืนยากเข้าใจแล้วพ่อเข้าใจคักแล้ว
เออท้าวเวสสุวรรณเพิ่นก็แห้งทักษิณเด้อลูกเออ
ค่ะค่ะ
รับปากรับคำสิเฮ็ดหยังก็คือเฮ็ดเว้าหยังก็คือเว้าบ่แม่นจกล็อกตอกหลอกอืม
ค่ะ ค่ะ บ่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 เฮ็ดจอกหลอกแจกแหลกดอกบัดนี้เซาแล้วเซาแล้ว
อืม ปฏิบัติตนใหม่เริ่มต้นใหม่ทำใจใหม่
จ้าจ้า จ้า จ้าพ่อ
ใครจะพูดอะไรไม่ต้องไปเองไหม
จ้า
บ่ต้องไปเอ็นเอียงน้ำข้นเข้าใจว่า
ค่ะพ่อค่ะเข้าใจ
เออตั้งสติตั้งสติก่อนมันถึงว่าไม่ขาดตังค์จักบาทนั่นนะ
เข้าใจค่ะ ค่ะ จ้าจ้าพ่อ
อืม ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นที่เรานะลูกนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราทำเราก็ได้รับ ถ้าเราทำดีเราก็จะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนนะลูกนะ
ค่ะค่ะ
อันนี้พ่อบอกพ่อสอนลูกร้านบ่อยากให้ลูกร้านเป็นทุกข์เป็นยากบ่อยากให้ลูกร้าน
ค่ะเฮ็ดจั่ง
เออบ่อยากให้ลูกร้านแม่งอีหยังเลย
ค่ะ
บ่อยากให้ลูกร้านตกต่ำ
จ้าพ่อค่ะ
อยากให้ลูกร้านมีดูมีกินมีไข่บ่อยากให้ลูกร้านตกคุ้มเอาไว้ถือมันทุกข์ทรมาน
มันทุกข์มันทุกข์พ่อ มันทุกข์อยู่
แต่ว่าท่านตายกระตุกแล้วอีนั่งสมพร
ค่ะ พ่อ จ้ะ
มันเป็นจังไง
บ่เฮ็ดอีกดอกพ่อ อีหลี
เพราะฉะนั้นพ่ออนุญาตได้ของอีนั่งสมพรก็คือหวยรัฐบาล
คำมั่น อีหลีบัดนี้จ้ะ จ้ะ
เข้าไหม
จ้ะพ่อ
เข้าใจ
เข้าใจ เข้าใจ
อนุญาตได้คือวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก
ค่ะ
ขั้นเขาเลื่อนก็เป็นวันที่สองกับวันที่สิบเจ็ด
ค่ะพ่อค่ะ
มีแค่นี้เล่นได้
ค่ะ ค่ะ
อนุญาตได้อย่างอื่นกิบหายอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
พ่อที่บอกใครว่าเรียนเท่าไรแห้งหมด
ค่ะ
ยิ่งเล่นยิ่งติดหาย
ค่ะ
ไม่มีที่จะอยู่ด้วยไม่ใช่พ่อไม่เตือน
ค่ะค่ะพ่อค่ะ
พ่อกระบอกกระเตือนแล้วอีร่างสองพ่อหลายเทื่อ
ค่ะ
เรนบ่คือบ้านคือเมืองเขาเรนมดตนมดตัวเรนบ่เห็นหัวเห็นหาง
ค่ะพ่อ
เห็นไปบ้านเห็นเจ้าของบ่
เห็นพ่อ เห็นเห็นเห็นหมดแล้วพ่อ เห็นแล้ว
คันบ่เห็นตั้งกระจกไว้แล้วก็เขียนใช้หน้ากระดานไว้
ค่ะ เห็นแล้ว
เขียนไว้ข้างหน้าเออว่าเจ้าของถือเลยเห็นได้บ่
ค่ะ เฮ็ดได้พ่อ เฮ็ดได้ค่ะ เริ่มต้นได้
ไม่ใช่พ่อไม่เตือนนะอืม
ค่ะ
ยิ่งทำยิ่งจมยิ่งทำยิ่งหมองนะลูกนะ
ค่ะ ค่ะพ่อ
เออถ้าไม่ทำตามคำสั่งพ่อเข้าใจไหมลูกอืม
ค่ะเข้าใจ เข้าใจแท้ๆพ่อขอโทษขออภัยครั้งสุดท้าย
อืม มา
บ่ขอพ่ออีกดอกบัดนี้
เฮ็ดไปแล้ว
พ่อค่ะค่ะ
มันถือผ่าแล้ว
ค่ะ
มันก็เอาขึ้นงาน
ค่ะพ่อ
แม่หมอทุกสิ่งทุกอย่างชั่วถึงมาเริ่มต้นใหม่แล้วลูกเด้อ
ค่ะแม่นแม่นพ่อ ใช่ ใช่
ไม่ใช่ธรรมดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงเรารั่นวาจาไว้แล้วเราพูดแล้วเราขอแล้วเราให้แล้วอืม
ค่ะบ่เฮ็ดเล่นดอกพ่อบัดนี้บ่เฮ็ดเล่นแบบนี้อีก บ่เฮ็ดแบบนี้อีก สัญญา
บ่ได้เลยลูกรอเลยครับ
สัญญาจ้ะ จ้ะๆบ่บ่อ่าลูกก็บ่เล่นดอกพ่อ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่ได้เลยอืม
ทีนี้มัน มันเตลิดเตะเลอ มัน
มันกะจังทางละอืมมันหูหน้าตาบอดไป
นั่นแล้วเออ ค่ะ ค่ะ
การพนันเขาเห็นว่าเขาว่าผีเขาสิงเห็นว่า
ค่ะ ค่ะ
แห้งเหลืองแห้งเมื่อแห้งจืดแห้งหาย
ค่ะ
มีอีหยังตองจำไว้เมื่อเขาผู้ใดกูบ่เกี่ยว
ค่ะ
กูเรียนอย่างเดียวกูเมื่อกูคิดว่ากูสิได้มึงจะจมไปนา
ค่ะ ค่ะพ่อ
ขั้นตั้งทันเขาหามือดีได้เราแล้วลูกเด้อเขาเราเขารวย
ค่ะพ่อพ่อ ค่ะ
จึงถือพ่อผ้าคือผ้าลูกร้านพ่อพายุงโตได้แล้วลูกเด้อ
ค่ะ ค่ะพ่อ
ผ้าลูกร้านคือผ้าลูกร้านสั่งผ้าลูกร้านไม่กินไม่ใช่อืมมาละพ่อทางนั้นให้พี่นึกพิจารณาเบิ่งแล้วลูกเด้อ
ค่ะค่ะ
อันไหนควรอันไหนบ่สมควรพิจารณาอืม
รู้แล้วพ่อ ลูกรู้หมดแล้วล่ะ ลูกรู้หมดแล้วบัดนี้ รู้แล้วที่พ่อบอกพ่อสอน แต่ว่า
นั่นละอีหยังสิสอนไปในตัวหูจักบ่
คนมันเหี้ยพ่อ คนมันเหี้ย มัน มัน
อืม
คือว่าสิเออ
มันเป็นจังซั่น เพราะฉะนั้นพระยาด้ามฝึกจิตฝึกใจให้มันได้เข้าใจบ่
ค่ะ ค่ะค่ะ เข้าใจพอเข้าใจ
อย่าไปคือฝุ่นคือคืออย่าไปคือน้ำคือหนึ่งอย่าไปคือชั่วคือชั่วเลย
ค่ะ
อืมเห็นว่าผลเกิดคือมันดีว่ามันว่าดีนะ
เบิ่งว่ามื้อ พอ มื้อเช้าคิดจั่งใดรู้บ่
อืม
นอนบ่หลับตีสี่ โอ๊ย ตอนเช้ากูเอาสองรายการ กูจะเอาเจ็ดศูนย์จักตัวละสองพัน แล้วกูก็สิไปหาพ่อ
อืมมันเป็นจังไง
มันออกเจ็ดศูนย์บัดนี้บ่ซื้อว่า โอ้ กูเฮ็ดใจกูบ่ซื้อแต่มันออกพอ
ร่าง
อันนี้ออกอันนี้
ขั้นคือแล้วว่าออก
เออ เออ
เข้าใจว่า
จ้ะ
เพราะฉะนั้นเอาชนะใจตัวเองให้มันได้นะลูกนะ
จ้ะได้ได้
เอาชนะ